เปิด เก้า ข้อควรรู้ก่อนไปเที่ยวจีนด้วยตัวเอง มีอะไรต้องเตรียมใจไว้ก่อนบ้าง ไปดูกัน ข้อ หนึ่ง จีนเป็นสังคมไร้เงินสด ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ ตั้งแต่รถไฟใต้ดินยาร้านค้าสามารถสแกนจ่ายผ่านแอป Alipay และ WeChat ได้เลย ข้อ สอง ห้องน้ำส่วนใหญ่เป็นแบบนั่งยอง ซึ่ง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราเจอคือสะอาดใช้ได้ แต่ถ้าไปเที่ยวเมืองเล็กๆ ก็อาจเปิดเจอกล่องสุ่มเป็นห้องน้ำไม่มีประตูแบบนี้บ้าง ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์แล้วกันเนอะ ข้อ สาม จีนเป็นประเทศที่มีประชากรแตะพันล้านคน ฉะนั้นตามสถานที่ท่องเที่ยวคนจะเยอะแบบมหาศาล โดยเฉพาะช่วงฤดูร้อนและวันหยุดชาติจีน ถ้าอยากเที่ยวแบบชิลๆให้หลีกเลี่ยงช่วงนี้นะ ข้อ สี่ พาสปอร์ตสำคัญมาก พยายามพกติดตัวไว้ด้วย เพราะต้องใช้เวลานั่งรถไฟความเร็วสูง รวมถึงใช้ซื้อตั๋วเวลาเข้าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆค่ะ ข้อ ห้า โรงแรมที่จีนสวยล้ำสุดๆ ส่วนใหญ่ใช้ระบบ smart home มีเสี่ยวตู้เป็นผู้ช่วย จะเปิดม่านเปิดแอร์หรือสั่งอาหารก็สามารถสั่งผ่านเสี่ยวตู้ได้เลย ข้อ หก อาหารจีนส่วนใหญ่เผ็ดและมัน ใครสายจัดจ้านต้องปลื้ม แต่ถ้าไม่ใช่ทางที่นี่ก็ยังมีแมคโดนัลล์และ เค เอฟ ซี เป็นที่พึ่งได้เสมอ ข้อ เจ็ด ระบบรักษาความปลอดภัยของจีนค่อนข้างเข้ม ก่อนเข้าสถานีรถไฟจะต้องตรวจกระเป๋าทุกครั้ง ไปแรกๆอาจจะรู้สึกเกรง แต่เที่ยวไปสักพักก็ชินค่ะ ข้อ แปด คนจีนส่วนใหญ่ไม่พูดภาษาอังกฤษ แต่ไม่ต้องกังวลนะ แค่มี Google Translate ก็คุยกันรู้เรื่องแล้ว ข้อสุดท้ายสำคัญมาก ให้เผื่อเวลาที่สนามบินจีนไว้เยอะๆ เพราะต้องผ่านหลายขั้นตอนและตรวจละเอียดสุดๆ ถ้าชิลมากอาจต้องวิ่งกันตับแลบหรือตกเครื่องได้เลย เที่ยวจีนด้วยตัวเองนะไม่ยากค่ะ แค่ต้องเตรียมตัวกันนิดนึง ใครมีประสบการณ์หรือข้อแนะนำเพิ่มเติมนอกเหนือจากนี้ก็มาคอมเมนต์แชร์กันได้นะ